บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤษภาคม 2564 เตรียมใช้จ่าย 6 รายการโอนให้เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเยียวยาของบัตรคนจนเอามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2564 หลังจากสิ้นสุดโครงการเติมเงินบัตรคนจน 500 บาทไปแล้วนั้น ซึ่งอัปเดตล่าสุดค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนพฤษภาคม ผู้ถือบัตรจะยังคงได้รับสิทธิ์ทั้งหมด 6 รายการเหมือนเดิมดังนี้นะคะ 1 ค่ะ ซื้อสินค้า 200-300 บาท 2. ค่าเดินทาง 500 บาท 3. ซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาท รอบ 3 เดือนนะคะ 4. ค่าไฟฟ้า 230 บาท 5. ค่าน้ำประปา 100 บาท 6. ผู้พิการ 200 บาท ในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ จากเดิมเตรียมเปิดลงทะเบียนหลังจากโครงการเราชนะนะคะ แต่ล่าสุดค่ะ โครงการเราชนะได้ขยายเวลาจากเดิมถึงเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนมิถุนายนค่ะทำให้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ คาดว่าจะดำเนินการได้ภายในปีนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลข่าวสารเอามาอัปเดตกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ